อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด หน่วยการเรียนรู้อร่อยผักผลไม้ ห้องเรียนครูษา นางสาวมาริษา ยาหยาหมัน ประจำชั้นเตรียมอนุบาล หนึ่งทับสาม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อบต.ละงู อนุบาล สาม ขวบ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ และในสัปดาห์นี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้อร่อยผักผลไม้กันค่ะ เด็กๆรู้จักผลไม้อะไรบ้างเอ่ย เด็กๆอย่าลืมบอกคุณครูหน่อยนะคะ ก่อนอื่นคุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆได้ร้องและเต้นตามกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
เราชอบกินผัก พวกเราชอบกินผัก อร่อยจังเลย ประโยชน์มากมายหั่นให้ดี เตรียมถ้วยจานวางให้ดีแล้วเรามากิน มันอร่อยดีจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบบล็อกโคลีเราชอบบล็อกโคลีทำเป็นซุป มันดีต่อเธอ กินแล้วเธอร่างกายแข็งแรง มีพลังเล่นกันทั้งวัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบแครอทเราชอบแครอทมันดีต่อดวงตา ทำให้ฉลาดกว่าใคร หั่นให้ดีและเอาไปอบ จะได้กินเค้กแสนอร่อย มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบกินผัก ผักคมแสนอร่อยเธอมีแรง ไม่มีโรคภัย ผัดให้ดีช่างหวานอร่อย แล้วพวกเรามากินด้วยกัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย พวกเราชอบกินถั่ว พวกเราชอบกินถั่วกับอาหารอร่อยจังเลย ต้มให้ดีในน้ำเดือดใส่แค่เกลือและพริกไทย มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบอะโวคาโดเราชอบอะโวคาโดทำให้เรามีแรง และก็ยัง happy บดให้ดีในสลัด ใส่มะเขือเทศช่างเข้ากัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย มันอร่อยดีจังเลย
ค่ะ เด็กๆก็ได้ฟังเพลงจบกันไปแล้ว เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ร้องเพลงตามกันได้ไหมเอ่ย ค่ะ ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆมารู้จักผักและผลไม้กันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ผลไม้นะคะเป็นพืชที่เจริญเติบโตจากเมล็ดกลายเป็นดอกก่อนจะกลายเป็นผลซึ่งมนุษย์เราจะเลือกรับประทานเฉพาะส่วนที่เป็นผลเท่านั้นและในผลค่ะจะมีเมล็ดอยู่ภายในด้วยนะคะเด็กๆแต่ว่ามนุษย์เรานะคะไม่นิยมทานกิ่งก้านใบและลำต้นนะคะเด็กๆทางด้านของผักนะคะผักจะงอกออกจากเมล็ดและเจริญเติบโตเป็นลำต้นและใบโดยฝังรากลงพื้นดินซึ่งเรานะคะสามารถรับประทานได้ทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นใบผลลำต้นหรือดอกซึ่งแตกต่างจากผลไม้นั่นก็คือไม่มีเมล็ดอยู่ภายในนั่นเองค่ะ ชื่อและลักษณะของผลไม้ เรามาเริ่มกันที่ผลไม้ชนิดแรกกันเลยนะคะนั่นก็คือแตงโมแตงโมนะคะเป็นผลไม้รสหวานมีเปลือกสีเขียวเนื้อสีแดงและเหลืองแล้วแต่สายพันธุ์นะคะ ต่อมาค่ะมะละกอมะละกอนะคะผลสดจะมีเนื้อดิบสีขาวอมเขียวส่วนผลสุกค่ะจะมีเนื้อสีแดงส้มรสชาติหวานต่อมาค่ะเงาะเงาะนะคะจะมีผลกลมรีนะคะผลแก่มีเปลือกและขนสีแดงมีเนื้อสีขาวรสชาติหวานต่อมาค่ะมะม่วงมะม่วงนะคะจะมีรูปร่างตั้งแต่กลมไปจนถึงรูปไข่ค่อนข้างยาวนะคะซึ่งสีของผลค่ะจะประกอบไปด้วยสีเขียวสีเหลืองสีแดงแล้วแต่สายพันธุ์นะคะต่อมาค่ะส้มส้มนะคะจะมีลักษณะผลกลมมีสีส้มส่วนเนื้อในนะคะมีกลีบเชื่อมติดกันเป็นวงกลมล้อมรอบแกนกลางของผลส้มนั่นเองค่ะต่อมาค่ะกล้วยกล้วยนะคะเมื่อเป็นผลดิบจะมีเปลือกสีเขียวเนื้อในสีขาวแต่เมื่อเป็นผลสุกกล้วยจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและมีเนื้อในเป็นสีเหลืองอ่อนนั่นเองค่ะและสุดท้ายนั่นก็คือสับปะรดสับปะรดนะคะเป็นผลไม้ที่มีรูปทรงกระบอกนะคะมีใบเป็นกระจุกบริเวณปลายและมีเนื้อในสีเหลืองนั่นเองค่ะเด็กๆชื่อและลักษณะของผัก ผักคะน้านะคะเป็นผักที่มีลักษณะต้นกลมก้านใบยาวลักษณะใบกว้างมีสีเขียวนวล ต่อมาค่ะมะเขือ มะเขือนะคะเป็นผักที่มีผลทรงกลมหรือรูปไข่มีสีเขียวสีม่วงสีเหลืองสีขาวแล้วแต่สายพันธุ์นะคะส่วนแครอทค่ะเป็นพืชกินหัวมีลักษณะยาวมีสีเหลืองสีส้มสีม่วงแล้วแต่สายพันธุ์เช่นเดียวกันค่ะและสุดท้ายนะคะผักกาดผักกาดจะมีลักษณะก้านใบหนา ยาวอวบมีสีเขียวอ่อนและเป็นทรงรีนั่นเองค่ะเด็ก วิธีรับประทานผักและผลไม้ เด็กๆคะ ผักนะคะนิยมนำมาปรุงสุกโดยผ่านความร้อนก่อนรับประทานอาหาร เป็นการประกอบอาหารควบคู่กับเนื้อสัตว์เป็นต้นนะคะ หรือเด็กๆจะรับประทานผักสดๆก็ได้ประโยชน์ไม่แพ้กันเลยนะคะ ส่วนผลไม้นะคะ สามารถทานสดได้เลยนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องผ่านความร้อนเหมือนกับผักนะคะ ซึ่งผลไม้นะคะ มักถูกนำมาดัดแปลงเป็นของหวาน ยกตัวอย่างเช่น กล้วยบวชชี แอปเปิลพาย เค้กกล้วยหอม เป็นต้นค่ะ ประโยชน์ของผักและผลไม้ เด็กๆรู้ไหมคะว่าผักและผลไม้ช่วยให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดี สมบูรณ์และแข็งแรง ซึ่งใยอาหารในผักและผลไม้นะคะ จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย นอกจากนั้นยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และอุดมไปด้วยวิตามิน บี และ ซี ที่ช่วยบำรุงระบบประสาทและสายตานั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับผักและผลไม้กันไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้มีความรู้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย